Life Cycling Story สนับสนุนโดย 100 plus.
My mama said that your life is a gift. And my mama said there's much weight you will lift. And my mama said leave those bad boys alone. And my mama said be home before the dawn.
เส้นทางจริงๆ ถ้าเป็นคนเชียงใหม่ทั่วๆไปคนที่เคยขี่จักรยานออกกำลังกายเนี่ยดอยสุเทพนี่ไม่ถือว่าโหดนะฮะถือว่าสบายๆกำลังดี แต่ว่าถ้าคนไม่เคยคุ้นเคยมาขี่เนี่ยนะฮะอาจจะรู้สึกว่า มันยากนิดนึงก็ต้องเตรียมเกียร์ว่าแน่ใจว่าเกียร์ต่ำสุดที่มันมี มันพร้อมกับการขี่ที่ทำให้คุณไม่ลำบากและสนุกสนานไปกับสภาพแวดล้อมวิวทิวทัศน์รอบข้างได้นะฮะ
เชื่อว่าหลายๆ คนในวงการจักรยานชั่วโมงนี้ คงไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ ตั้มเวโล แห่งร้านเวโลซิตี้เชียงใหม่ อดีตนักปั่นจักรยานทีมชาติ และนัก fitting จักรยานอันดับต้นๆของเมืองไทย และอีกหนึ่งคนที่จะมาร่วมกันปั่นกับเราในวันนี้ มีดีกรีเป็นล็อกเกอร์สาวแห่งเมืองเชียงใหม่ และเป็นที่รู้จักกันในวงการจักรยานอย่างกว้างขวาง กับเธอคนนี้ Drink หรือที่รู้จักกันในวงการจักรยานว่า The Drink เรามาดูกันซิว่านักปั่นหญิงคนเดียวของทริปในวันนี้ จะปั่นขึ้นดอยสุเทพสู้หนุ่มๆร่างกายกำยำอย่างทีม Life Cycling ของเราได้หรือไม่
จุดเริ่มต้นของการปั่นจักรยานนะคะ ก็คือเห็นคุณลุงคนหนึ่ง กำลังปั่นขึ้นดอยสุเทพ ลุงคนนี้ปั่นขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ ทำไมถึงปั่นขึ้นไปอ่ะเราก็ลองปั่นขึ้นไป โอ้โหวันนั้นคือ พังทั้งตัวเลยค่ะก็คือปั่นฟิกขึ้นไปแค่คูบาเท่านั้นแหละ เราก็ทำไม ก็พอไปเห็นรถเขาก็คือเขาปั่นเสือหมอบก็เลยเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนใหม่หมดเลย
สำหรับเส้นทาง ดอยสุเทพนะครับที่เริ่มจากหน้าครูบาศรีวิชัยนะครับช่วงนี้ จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายจะเป็นความชันต่อเนื่องครับก็ควบคุมระดับการออกแรงให้สม่ำเสมอและ พอเหมาะพอควรกับเส้นทางที่กำลังรอเราอยู่ข้างหน้านะครับกินน้ำกินอะไรให้เหมาะสมก็สามารถผ่านเส้นทางนี้ไปได้อย่างไม่ยากนะครับ
การปั่นจักรยาน เราต้องรู้จักตัวเองก่อน คือถ้าเรารู้จักตัวเองดีพอเรารู้ว่า ความสามารถเราถึงแค่ไหน เราก็อาจจะเริ่มเซตเป้าหมายว่าเราต้องการอะไรจากการปั่นครั้งนี้
เหลืออีกประมาณ6 โลถึงพระธาตุ
ไม่ไหวพี่เช็คเอาท์เหอะ มีการ เตรียมตัวมาดีขึ้น ร่างกายสภาพร่างกายเทคนิคอะไรมันก็มากขึ้น การปั่นมันก็สนุก ทำเวลาได้ดีขึ้นเหนื่อยน้อยลง
Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there,
สุภาพสตรีคนเดียวในกลุ่มของเราก็คือน้องดิ้งนะครับก็เนื่องจากทริปนี้ถึงแม้น้องดิ้งเนี่ยจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับเคยปั่นขึ้นดอยเนี่ยปั่นจนเบื่อแล้วเหมือนกับสวนหลังบ้านเลยแต่ว่า เนื่องจากน้องดิ้งนะครับ ไปประสบอุบัติเหตุนะครับทำให้หัวเข่าเนี่ยเจ็บทริปนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะปั่นขึ้นไปด้วยตัวเองได้ในบางช่วงที่มันชันมากครับจะสังเกตว่าจะมีสมาชิกเราเนี่ยมาดันท้ายก็ดันเพื่อที่จะให้ออกแรงน้อยลงนะครับไม่ให้สร้างภาระให้กับหัวเข่านะครับแต่เอาเข้าจริงครับถ้าปล่อยให้น้องดิ้งปั่นขึ้นไปเนี่ยก็ปั่นได้ครับแต่ว่าสมาชิกของเราเนี่ย กลัวครับกลัวสุภาพสตรีจะ บาดเจ็บนะครับก็ต้องถนอม ร่างกายให้ด้วยการ ดันขึ้นไปให้หน่อยให้มันไปถึงที่หมายพร้อมกันนะครับ
Heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for. Blackjack, dope dick, pawn shop, quick pick. Kiss that dyke, I know you want the whole one. Now town strike, but I'm about to blow one. Bite that mic, I know you never stole one. Got that like a story.
Life Cycling เติมชีวิตให้ทุกวัน